เตรียมใจนะคะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะคะ ในพระธรรมนะคะได้กล่าวพระคัมภีร์นะคะได้กล่าวไว้ว่าถ้าใครกระหายให้คนนั้นมาหาเราและให้คนที่วางใจในเราดื่มตามที่มีเขียนไว้แล้วว่าน้ำแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้นนะคะในวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะมีใจที่ เหน็ดเหนื่อยนะคะมีใจที่ทนทุกข์มีใจที่หมดหวังนะคะให้เราเข้ามาหาพระเจ้านะคะเพราะพระเจ้าเป็นแม่น้ำแห่งชีวิตนะคะที่จะให้ชีวิตใหม่แก่เรานะคะ ก็ให้เราใช้เพลงนี้นะคะ ใจที่กระหายและเหนื่อยนะคะ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา
ใจที่กระหายและเหนื่อยนะคะ
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ
บอกพระองค์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิตของเรานะคะ
พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยง หัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหลในใจของเรานะคะ
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล
แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ
ค่ะให้เราใช้เวลานี้นะคะอธิษฐาน ถ้าเรามีใจที่เหน็ดเหนื่อยก็ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ ถ้าเรามีใจที่ทนทุกข์ลำบากอยู่นะคะก็ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ถ้าเรามีจิตใจที่หมดหวังให้เราอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ พระบิดาเจ้าในวันนี้ จะมีพี่น้องของเราบางท่าน ที่เหน็ดเหนื่อยบางท่าน ที่ทนทุกข์อยู่ ก็บางท่านที่มีจิตใจที่หมดหวัง เราเชื่อว่าพระเจ้าทรง สัตย์ซื่อต่อพระสัญญาของพระองค์ เพราะพระเจ้าได้บอกกับเราว่า ถ้าคนที่ดื่มน้ำที่พระองค์ให้กับเขานั้นเขาจะไม่มีวันกระหายอีก น้ำที่เราจะดื่มนั้น จะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวของเรา แล้วก็พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราในที่นี้ทุกๆคน ที่เราจะได้เข้ามาแล้วก็ดื่มน้ำแห่งชีวิตของพระองค์ ที่ขอพระเจ้าประทานชีวิตใหม่ให้กับเราในเวลานี้มีจิตใจใหม่ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราแต่ละคนด้วยพระเจ้า เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ค่ะ ครั้งนี้นะคะก็อยากจะให้เรานะคะที่จะยืนขึ้นนะคะเราจะมา นมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะ ให้เราบอกกับพระเยซูนะคะว่าเรามีพระเยซูนะคะเราจะไม่หวั่นไหวนะคะ
ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหว ฉัน มีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งทานน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งทานน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว
ฉันมีพระเยซู
ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งทานน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว
ฉันไม่หวั่นไหว
ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งทานน้ำฉันจะไม่หวั่น
ฉันไม่หวั่นไหว
ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกอยู่ริมฝั่งทานน้ำฉันจะไม่หวั่นไหว
ให้เราบอกพระองค์ว่าเราจะเดินกับพระเยซู
เดินกับพระเยซู เดินอยู่ทุกวันวันเดินทุกวิถีทางเดินกับพระเยซู เดินอยู่กับพระองค์ผู้เดียว เดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดวิถีเดินอยู่ทุกวันวันเดินทุกวิถีทางเดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดวิถีเดินอยู่กับพระองค์ผู้เดียว
เดินกับพระเยซู
เดินกับพระเยซูเดินอยู่ทุกวันวันเดินทุกวิถีทางเดินกับพระเยซู เดินอยู่กับพระองค์ผู้เดียว เดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดวิถีเดินอยู่ทุกวันวันเดินทุกวิถีทางเดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดวิถีเดินอยู่กับพระองค์ผู้
เดินในแสงสุริ
เดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดวิถีเดินอยู่ทุกวันวันเดินทุกวิถีทางเดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดวิถีเดินอยู่กับพระองค์ผู้
เราพบพระเยซูคริสต์
เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐเราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลั งณ์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์พระเยซูพระนามเหนือนามทั้ง
เราพบพระเยซูคริสต์
เราพบพระเยซูคริสต์ในชีวิตเรา พระองค์งามเลิศประเสริฐเราขอสรรเสริญ นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
นมัสการ
นมัสการเทิดทูนพระองค์เจ้า ในความบริสุทธิ์เราจึงคุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ ทรงเป็นพระเจ้า พระนามดำรงนิจนิรันดร์ พระเยซูพระนามเหนือนามทั้งปวง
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 ค่ะก็ให้เราที่จะใช้เวลานี้นะคะ ที่จะอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าของเรานะคะ ให้เราใช้เวลานี้เป็นการส่วนตัวกับพระองค์นะคะ ให้เราบอกกับพระองค์เหมือนกับเพลงที่เราร้องไปนะคะว่า เมื่อเรามีพระเยซูนะคะเราจะไม่หวั่นไหวนะคะ และในชีวิตของเรานะคะเราจะเดินไปกับพระองค์ และเราจะสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ ในความบริสุทธิ์ของพระองค์นะคะ ในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 6 ถึง 11 นะคะได้กล่าวไว้ว่า ขณะเมื่อเรายังอ่อนกำลัง พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อคนอธรรมในเวลาที่เหมาะสม อันที่จริงมีน้อยคนนักจะยอมตายเพื่อคนชอบธรรม แต่บางทีจะมีคนยอมตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้น เราจะพ้นจากพระพิโรธของพระเจ้าโดยพระองค์ เพราะว่าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้า เราได้กลับคืนดีกับพระองค์ โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชนม์ ยิ่งกว่านั้นอีกเมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น เรายังชื่นชมยินดีในพระเจ้า โดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ทรงเป็นเหตุให้เรากลับคืนดีกับพระเจ้า ค่ะก็ให้เราที่จะใช้บทเพลงนี้นะคะ ที่จะร้องต่อไปนี้นะคะ เป็นคำขอบคุณของเรานะคะ ขอบคุณพระเยซูนะคะ ที่ช่วยเรานะคะ ได้คืนดีกับพระเจ้านะคะ และได้ปกป้องเราไว้ให้เราได้เข้ามาในร่มพระคุณของพระเจ้านะคะ ให้เราร้องออกมาด้วยใจขอบพระคุณพระองค์นะคะ ว่าดวงใจของเราอยู่พระหัตถ์ของพระองค์ข้าเข้ามาใกล้พระบัลลังก์ของพระองค์ ข้าเข้ามาได้ ของพระองค์ ราชาผู้ครอบครองปองปกข้าไว้ในอ้อมพระหัตถ์น้อมวันทาองค์ราชาของข้า ดวงใจของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระองค์รักษาให้รอดปลอดภัยในดวงใจนี้มีแต่ถ้อยคำที่ร้องขอบพระคุณดวงใจของเราอยู่ในพระหัตถ์ดวงใจของข้าอยู่ในพระหัตถ์พระองค์รักษาให้รอดปลอดภัยจากส่วนลึกของดวงใจร้องทูลว่าข้าขอบพระคุณพระเยซูเท่านั้นที่ช่วยเราได้นะคะพระเยซูพระองค์ทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่ช่วยข้าได้ข้าวางใจเชื่อพระองค์ในวันและค่ำคืนที่ข้าเหนื่อยล้าทรงยืนพระหัตถ์ยกชูจิตใจของข้าเอาไว้ดวงใจของข้
อยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย ในดวงใจนี้มีแต่ถ้อยคำที่ร้องขอบพระคุณ ดวงใจของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย จากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้า ขอบพระคุณ
พระเยซูเท่านั้นนะคะที่ช่วยเราได้นะคะ
พระเยซูพระองค์ทรงเป็นเพียงผู้เดียวที่ช่วยข้าได้ ข้าวางใจเชื่อพระองค์ในวันและค่ำคืนที่ข้าเหนื่อยล้าทรงยืนพระหัตถ์ ยกชูจิตใจของข้า เอาไว้ ดวงใจของข้า อยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย ในใจนี้ มีแต่ ถ้อยคำที่ร้องขอบพระคุณ ดวงใจของข้า อยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย จากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้าขอบพระคุณ
ดวงใจของเราอยู่ในพระหัตถ์
ดวงใจของข้า อยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย ในดวงใจนี้มีแต่ ถ้อยคำที่ร้องขอบพระคุณ ดวงใจของข้า อยู่ใน พระหัตถ์ พระองค์รักษา ให้รอดปลอดภัย จากส่วนลึกของดวงใจ ร้องทูลว่าข้
ขอบพระคุณให้เรามาสรรเสริญพระเจ้าของเรานะคะ สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ ฉันจะรักพระองค์ตลอดชีวัน ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์ พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยของเรา พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใดเปรียบพระองค์ในทุกๆวัน ฉันยอมสรรเสริญความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระองค์เป็นที่กำบังของเรา พระทรงเป็น ที่กำบังป้อมปราการและกำลังใจ ฉันทุกชีวิต และทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีวัน ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการวมร้องเพลงพลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเลคึกคะนอง
งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงสัญญากับพระองค์
ไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงสัญญากับพระองค์ ไม่มีสิ่งใด
ไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงสัญญากับพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเย ซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระ
ให้เราสรรเสริญพระเยซู
สรรเสริญพระเย ซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเย ซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระ
ให้ทั้งใจและวิญญาณมอบแด่พระองค์
ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระ
ทั้งใจและวิญญาณของเราให้เรามอบแด่พระองค์
ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระ
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะในวันนี้ทั้งใจและวิญญาณของเราที่อยู่ที่นี่ เรามอบแด่พระองค์ ให้พระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเรา และเราจะเดินไปกับพระองค์ไม่ว่าพระองค์จะนำเราไปทางไหน เราจะเดินตามพระเจ้า และเราจะมีความชื่นชมยินดีที่เราจะ อยู่กับพระองค์ตลอดชีวิตของเราและเวลาต่อไปที่เราจะรับฟังพระวจนะคำของพระองค์ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับผู้ที่จะ กล่าวพระวจนะคำของพระองค์ในเช้านี้ด้วยเรามอบฝากเวลาต่อไปนี้ กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน